กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 71 แล้วนะคะปรบมือให้ตัวเองค่ะ ก็คือลงคลิปทุกวันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปิดพระได้ทั้งหมด แต่ก็ภูมิใจในตัวเองที่น้องพยายามที่จะลงคลิปให้พี่ๆได้เลือกชมกันทุกวันนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากแบบไปนั่งตั้งแผงแต่ว่าน้องทำงานประจำนะคะ เพราะว่าอยากเอาพระไปแบ่งปันพี่ๆที่ตลาดบ้าง แต่ว่าตลาดคือเขาตั้งกันเช้าจัดๆเลยน้องต้องทำงานประจำคือเวลามันไม่ได้เลยอ่ะพี่น้องก็เลยต้องมาอัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพี่ๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะ <coughs> น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ วันนี้นะคะมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด 9 องค์ 9 รูปอีกเช่นเดิมค่ะพี่ๆ ราคานะคะน้องเปิดอยู่ที่ 900 บาททุกรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่จ๋า ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจพระองค์ไหนอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ด้านบน 0992107401 แจ้งหมายเลข EP และหมายเลขพระน้องได้เลยนะคะ น้องลงรายละเอียดไว้ให้แล้วนะพี่นะ สามารถโทรมาได้เลย 0992107401 ค่ะพี่ขาวันนี้น้องมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด 9 องค์ 9 รูปเราไปเริ่มกันเลยนะพี่นะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟนิดนึง โอเค องค์แรกนะคะ พี่เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะซุ้มสวยๆแบบนี้เลยนะ พี่เป็นลักษณะรูปร่างแบบนี้เป็นพิมพ์มาแบบนี้เลยนะพี่นะ เปิดอยู่ที่ 900 บาทจ้ะพี่จ๋า เปิดอยู่ที่ 900 บาทน้องให้ดูเนื้อใกล้ๆนะคะ นี่เลย ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ ด้านหลังเป็นหลังแบบนี้นะคะ ตรงฐานค่ะ ด้านบนค่ะพี่ เป็นซุ้มแบบนี้นะพี่นะนี่ให้ดูใกล้ๆ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จน้องเปิดอยู่ที่ 900 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางถ้าพี่ๆสนใจนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะพี่นะ แต่คนละพิมพ์กับองค์เมื่อกี้นะคะ นี่เลยด้านข้างค่ะ <coughs> ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ ตรงฐานค่ะ ลองให้ดูใกล้ๆ เพื่อที่พี่ๆจะได้ตัดสินใจกันนะ องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่ 900 บาทเช่นกันนะคะ ถ้าพี่รับหลายองค์ราคาคุยกันได้นะพี่นะ น้องแบ่งปันให้นะคะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่ 3 นะคะ นี่เลยรูปหล่อพระพุทธชินราชนะพี่นะ พิมพ์นี้เลย ด้านหลังค่ะ ตรงฐานนะคะพี่ อันนี้เป็นพระจังหวัดพิษณุโลกค่ะ น้องให้ดูเลยพิมพ์นี้นะคะ สวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ปีอะไรน้องไม่แน่ใจนะคะ ไปกันต่อองค์ที่ 4 ค่ะ เป็นพระปิดตานะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่ 4 เปิดอยู่ที่900 บาทจ้ะพี่จ๋า900 บาทนะจ๊ะ นี่ด้านข้างค่ะ ตรงฐานค่ะพี่ นี่เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะพี่นะ 0992107401 นะคะ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรนะพี่นะ ไปต่อกันที่จอบค่ะพี่จอบหลวงพ่อเงินค่ะ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นพระพิจิตรนะพี่นะ จอบหลวงพ่อเงินมีจุดไข่ปลาล้อมรอบเลยนะพี่ นี่เลยองค์นี้เปิดอยู่ที่900 บาทเช่นกันค่ะ900 บาท ไปกันต่อองค์ที่ 6เดี๋ยวองค์ที่ 5 ก่อนนะเพราะว่ามาไวไปไวเพราะว่า มาเร็วเค็มเร็วเลย ให้ดูรายละเอียดดีเทลก่อน ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะพี่นะ นี่องค์นี้เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ เป็นพระพิจิตรนะคะพระบ้านเกิด นี่ด้านหลังนะคะพี่ จอบหลวงพ่อเงินค่ะ พิมพ์นี้สวยๆเลยนะพี่นะ ตรงนี้เขาเป็นพิมพ์มานะคะ มันเป็นรูปร่างแบบนี้ นี่เลย นูนออกมาอย่างนี้นะพี่นะ ด้านหลังตรงหูตรงนี้นะ ให้ดู ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่ 6 นะคะพี่ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ พ่อท่านเขียวนะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังค่ะพี่ เป็นแบบนี้นะคะ2513ค่ะพี่เป็นยัน เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้นะคะ เปิดอยู่ที่900 บาทจ้ะพี่เปิดอยู่ที่900 บาทนะพี่นะ ราคาคุยกันได้นะคะ อันนี้พระอยู่ในกรอบ นี่เลย องค์นี้นะคะ องค์ที่ 6 EP ที่ 71 นะคะ องค์ที่ 6 EP ที่ 71 ค่ะพี่ รับหลายองค์ราคาคุยกันได้นะพี่นะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ ทุกครั้งที่น้องลงคลิปจะเด้งแจ้งเตือนพี่ๆนะพี่นะ อันนี้นะคะ องค์ที่ 7 EP ที่ 71 นะคะ หลวงพ่อแช่ม เป็นรูปปั้นนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่ม ด้านหลังค่ะ วัดฉลอง เป็นแบบนี้นะคะ ตรงฐานเป็นแบบนี้ค่ะพี่ หลวงพ่อแช่มนะคะลองให้ดูใกล้ๆรูปหล่อ นี่ เปิดอยู่ที่900ค่ะพี่เปิดอยู่ที่900บาท ด้านบน ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้นะพี่นะไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่8เป็นหลวงพ่อเงินนะคะองค์ที่8เปิดอยู่ที่900ค่ะพี่ นี่เลยนะจ๊ะ EP นี้ EP ที่71องค์ที่8นะคะพี่หลวงพ่อเงิน นี่เลย ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ตรงฐานค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะ สีทอง สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เปิดอยู่ที่900บาทค่ะองค์ที่8 EP ที่71นะคะ องค์นี้ขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้นะพี่นะ องค์ที่8นะคะ รูปร่างแบบนี้เลย ถ้าสนใจนะคะแอดไลน์มาที่ 0992107401 นะพี่นะ ตรงฐานค่ะ นี่เลย ไปกันต่อที่องค์ที่9นะคะพี่ หลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟค่ะ นี่นะคะตรงฐานค่ะเป็นแบบนี้นะพี่นะ วันนี้นะคะน้องมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด9องค์9รูป ถ้าพี่ๆสนใจพระองค์ไหนนะคะแอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 นะพี่นะ ของน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามาเลือกชม